สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มฟิลนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่ของทางร้านสวอนค่ะ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ในคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน Baby Rose
Baby Rose
ก็คือดอกกุหลาบนะคะ
เป็นแบบ baby
ใช่ค่ะ ของน้องฟิวนะคะจะเป็นสีเหลืองมุกค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเหมือนแบบว่าสีชมพูนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
สีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูมุกค่ะ
สีชมพูค่ะ
แล้วก็จะมีสี rainbow มุกนะคะ สีสายมุก
Rainbow
สีสายรุ้งนะคะ นี่ค่ะ สายรุ้งแบบมุกมุกค่ะ แพ็กเกจนะคะจะเหมือนกันหมดค่ะนี่นะคะแพ็กเกจจะเป็นสีชมพูนะคะ ด้านบนจะเป็นโบ ด้านล่างก็จะเขียนว่า Baby Rose ถ้าใครมองตรงมุมนี้นะคะ จะเห็นคำว่าสวอนค่ะ นี่นะคะสวอนตัวเล็กๆอยู่ด้านข้าง ด้านหลังนะคะจะเป็น Baby Rose แล้วก็เป็นโลโก้ทางร้านสวอนนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อค่ะ Do not eat นะคะ ห้ามรับประทานเป็นของสะสมนะคะ ไว้บีบเล่นค่ะ
ค่ะ
น้องฟิลแพ็กเกจคือเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวสกุชชี่สีจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีทั้งหมด 3 สี น้องฟิลแกะเลยไหม
แกะแล้วค่ะ
ค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 สีค่ะ ตอนแรกมีแค่ 2 นะ แต่ว่าสีสายรุ้งออกมาใหม่นะคะ
น้องฟิวชอบสีนี้กับสีชมพู
ฟิล์มชอบทุกสีนะคะ เพราะว่าสีเขาสวยมาก
โอ้สีเหลืองสวยมาก อุ้ยนุ่ม ไหนน้องฟิวขอจับสีชมพูหน่อยโอ้โหสีชมพู slow สุด
ตอนนี้นะคะแกะออกมาแล้วค่ะ สีเหลืองมุก สีชมพูมุก แล้วก็สายรุ้งมุกค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละสีกันแบบใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากสี rainbow ก่อนนะคะ สายรุ้ง สายรุ้ง เห็นไหมสีนี้ก็จะมีสีม่วง สีเขียว สีเหลือง สีออกส้มๆระหว่างสีแดงตรงนี้นะคะ เห็นไหมก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 สีนะคะ ด้านหน้า นี่ถ้าใครสังเกตด้านข้างนี่จะมีโลโก้นะคะ เขียนว่าสวอนค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เขียนว่าสวอน ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเหมือนใบเขาหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ สีเขียว มาค่ะบีบกัน โอ
slow ไหมพี่ฟิล์ม
้ slow มากเลยน้องฟิวแล้วกลิ่นแบบกลิ่นกุหลาบฟุ้งเลยนะคะ กลิ่นหอมมากแล้วก็ slow สุดๆเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ด้านหลัง ว้าว น้องฟิวต่อไปโชว์สีเหลืองมุกของน้องฟิวหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะมาดูสีเหลืองมุกกันนะคะ กันใกล้ๆเลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ของน้องฟิวก็จะเป็นสีเหลืองมุกที่สวยมาก แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสีชมพูด้วยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะตรงปีกนิดๆนะคะก็จะเป็นสีชมพู
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเขียนคำว่าสวอนค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะน้องฟิวเห็นเป็นใบไม้นะคะ สีเขียวเข้ม
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนก้านนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นกลีบใบเขาด้วย
ค่ะ เดี๋ยวมาโชว์ความ slow กันเลย โอ้โห
slow ไม่แพ้กันเลยนะคะ
ค่ะนี่เราขึ้น
<laughs>
ว้า
แค่กลิ่นก็หอมแล้วเป็นกลิ่นกุหลาบ
ว ใช่แล้วค่ะพอบีบปุ๊บกลิ่นฟุ้งเหมือนกันเลยค่ะพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะแต่พี่ชอบสีเขามากเลยนะคะทั้ง3สีเลยค่ะเพราะว่าสีเขาดูสวยมาก
น้องฟิล์มคะชอบทั้งสามสีเลย
ๆแล้วก็เป็นสีมุกด้วยนะคะ
ค่ะ
อุ้ย
พี่ฟิล์มสีต่อไปเลย
สีต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพูมุกค่ะก็คือสีนี้นะคะที่ฟิล์มถืออยู่มาค่ะบีกัน
ค่ะ นี่
ว้าว
กลิ่นนะคะก็หอมมากเลย
ใช่ค่ะนี่นะคะฝั่งนี้จะเป็นลายเส้น นี่ก็คือความ
เด้
slow ของเขานะคะคือ slow มากค่ะแล้วก็เนื้อนิ่มมากๆนะคะดูสิฟิล์มบีบโอ้โห นี่นะคะ อีกทีหนึ่งชิ้นนี้พี่ว่าเนื้อเขานิ่มที่สุดแล้วนะ
น้องฟิล์มนะคะชอบทุกสีเลยค่ะ
ค่ะฟิล์มนะคะก็ชอบเหมือนกันค่ะทั้ง3สีนะคะชอบสี rainbow มากที่สุดนะคะเพราะว่าดูแปลกดีแล้วก็สีเขาแบบมุกสวยมากนะคะ
เดี๋ยวน้องฟิล์มกับพี่ฟิล์มนะคะก็จะเอาไปเล่นในละครสกุชชี่ค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ต้องขอบคุณพี่หงร้านสวอนมากเลยนะคะที่ให้เป็นสกุชชี่ดอกกุหลาบนะคะทั้ง3ชิ้นค่ะ Baby Rose ใช่ไหม
เป็น ใช่แล้วค่ะ
มีสีเหลืองมุกสีชมพูมุกแล้วก็สี rainbow ค่ะ
ค่ะนี่นะคะ
นี่นะคะชิ้นก็ใหญ่มากเลยนะคะประมาณเท่าฝ่ามือค่ะดูสิถ้าบีบนี่คือแบบเต็มมือเลยใช่ไหมฟิล
พอดีเลย
นี่นะคะสวยน่ารักมากเลยค่ะน่าสะสมด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิลฟิลก็ต้องไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้ฟิลฟิลด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย